อัษฏาทศสาหสริกาปรัชญาปารมิตาสูตร ตอนที่ 7 ยอดมณีแห่งนครโพธิจิต ปัญญาบารมีในมิติแห่งความไพศาล เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมเดินทางในธรรมทั้งหลาย ในวาระนี้ เราจะมาศึกษายอดมณี อันเป็นบทสรุปของมหานครแห่งโพธิจิต ในหัวข้อเรื่อง ยอดมณีแห่งนครโพธิจิต ปัญญาบารมีในมิติแห่งความไพศาล เพื่อทำความเข้าใจในธรรมชาติของปัญญา อันเป็นทั้งหนทาง และเป็นทั้งจุดหมายของการเดินทางทั้งหมด ณ ยอดเขาคิชฌกูฏนั้น หลักการแห่งปัญญาบารมียังคงตั้งมั่นอยู่บนการเห็นแจ้งในความว่าง และการใช้ปัญญานั้นเพื่อละวางแม้กระทั่งตัวปัญญาเอง แต่ในพระสูตร 18,000 บรรทัดนี้ องค์พระศาสดาได้ทรงขยายความในประเด็นที่ว่า ปัญญาบารมีนั้นมิใช่เป็นเพียงบารมีข้อสุดท้าย หากแต่เป็นสภาวะที่แทรกซึมและดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่ง พระองค์ได้ทรงชี้ให้เห็นว่า ปัญญาบารมีนั้นมิใช่เป็นเพียงการรู้ว่าขันธ์ห้านั้นว่างเปล่า หากแต่คือการเห็นแจ้งว่าทุกๆสภาวธรรม หรือออดามาส ตั้งแต่รูปธรรมที่หยาบที่สุด ไปจนถึงพระสัพพัญญุตญาณ อันเป็นธรรมที่ละเอียดที่สุด ล้วนแต่มีธรรมชาติเดียวกัน คือสุญญตา ไม่มีสิ่งใดเลยที่อยู่นอกเหนือไปจากกฎแห่งความว่างนี้ และเพื่อทำให้ความเข้าใจนี้กระจ่างแจ้งยิ่งขึ้น พระองค์ได้ทรงแสดงอุปมาแห่งแสงสว่าง องค์พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อน สุภูติ ปัญญาบารมีนั้นเปรียบประดุจแสงสว่าง แสงสว่างทำให้เรามองเห็นสรรพสิ่ง หากปราศจากแสงสว่าง เราย่อมไม่อาจมองเห็นรูปทรงหรือสีสันใดได้ ฉันใด ก็ฉันนั้นหากปราศจากปัญญาบารมี บารมีอีกห้าข้อ คือทาน ศีล ขันติ วิริยะ และฌาน ย่อมเป็นดั่งคนตาบอด ที่ไม่อาจจะเดินทางไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องได้ ปัญญาคือดวงตาที่ทำให้การกระทำความดีทั้งปวง กลายเป็นการปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น แต่เรามิอาจจับต้องแสงสว่างได้ เราสามารถจับต้องวัตถุที่ถูกแสงส่อง แต่เรามิอาจกำเอาแสงสว่างมาไว้ในมือได้ ฉันใด ก็ฉันนั้น พระโพธิสัตว์สามารถใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาสรรพสิ่ง แต่ท่านมิอาจยึดมั่นในปัญญาว่ามันเป็นสิ่งของหรือสมบัติของตนได้ ปัญญาบารมีคือสภาวะ มิใช่วัตถุ แสงสว่างไม่มีตัวตนของตนเอง แสงสว่างมิได้มีสีหรือรูปทรงเป็นของตนเอง มันเพียงแต่เปิดเผยซึ่งสีและรูปทรงของสิ่งอื่น ฉันใด ก็ฉันนั้น ปัญญาบารมีก็ว่างจากแก่นสารในตัวเอง มันเป็นเพียงสภาวะรู้ที่ส่องสว่างให้เห็นถึงธรรมชาติอันว่างเปล่าของธรรมทั้งปวง ดังนั้น การบำเพ็ญปัญญาบารมีที่สมบูรณ์จึงมิใช่การพยายามแสวงหาปัญญา หากแต่คือการขจัดเมฆหมอก คืออวิชชาและความยึดมั่นที่บดบังแสงสว่าง อันเป็นธรรมชาติดั้งเดิมของจิตเรา เมื่อเมฆหมอกสลายไป แสงสว่างย่อมปรากฏขึ้นเอง โดยมิต้องสร้างสรรค์ บัดนี้ มหานครแห่งโพธิจิตของเรา ได้ถูกอาบไล้ไปด้วยแสงแห่งปัญญาอย่างสมบูรณ์แล้ว การเดินทางในเล่มที่ 4 อัษฏาทศสาหสริกาปรัชญาปารมิตาสูตร ก็ได้สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ ในตอนต่อไป เมื่อเราได้สำรวจมหานครนี้จนทั่วแล้ว กองคาราวานแห่งธรรมของเราก็จะเดินทางไปยังดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่า เราจะเริ่มต้นการเดินทางในเล่มที่ 5 ปัญจวิงสติสาหสริกาปรัชญาปารมิตาสูตร หรือ The 25,000 Line Sutra เพื่อไปดูกันว่า มหานครที่เราได้สร้างขึ้นนี้ จะขยายขอบเขตออกไป กลายเป็นมหาทวีปที่เปี่ยมด้วยรายละเอียดอันน่าอัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีกได้อย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร